สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมค่ะ
สด๊กก๊อกธม
เออ ก็คือแบบเป็นที่เที่ยวที่อยากแนะนำมากๆที่ให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะ
Can bring it down, yeah. She calls me baby.
ถ้าใครได้มาเที่ยวจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ต้องมาปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ เป็นโบราณสถานที่ดีมาก
Don't think that anybody in this town
ใช่ค่ะดีมากเลย
ช่วงนี้นะคะเอ่อเดือนมกราคมเนี่ยเขาเปิดให้ชมฟรีนะ
ใช่
ก็ดูรายละเอียดนะคะ ได้เอ่อที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมลองไป search ดูนะ แต่ว่าช่วงนี้เขาเปิดให้ชมฟรี ถ้าใครจะมาก็เออมากันได้เลยนะคะ
Feel like I'm on cloud nine. Don't think that.
โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็จะกลับกันแล้วนะคะก็ฝากนะคะที่นี่ก็คือสด๊กก๊อกธมจังหวัดสระแก้ว
ใช่ค่ะ กลับแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
อำเภอโคกสูงนะคะ มาเที่ยวกันได้นะทุกคน
สวยมาก ใช่ค่ะ
ก็ ดูรายละเอียดได้นะในเอ่อ Google ก็ได้ค่ะทุกคนไปลอง search ดูนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ